เปิดตัวกันมาแล้วนะครับกับตัวอย่างของ GTA 6 หรือ 6M นะครับ <laughs> เอาใหม่ดีกว่า <laughs> เปิดตัวกันมาแล้วนะครับกับตัวอย่างแรกของ GTA 6 หรือ Grand Theft Auto 6 ที่ทุกคนรอคอยกันมาเป็นเวลาเกือบ 10 ปี และตัวอย่างนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างกับ 6 เรื่องที่เรารู้จากตัวอย่างใหม่ GTA 6 ไปชมกันเลยครับ โดยเรื่องแรกที่เรารู้อย่างแน่ชัดตอนนี้กับตัวอย่างใหม่นี้ก็คือ Setting หรือสถานที่ที่เกิดเหตุในเกมภาคนี้นั่นเองครับ โดย GTA 6 นั้นจะเกิดขึ้นในเมือง Vice City เมืองเดียวกับในภาค Vice City ในปี 2002 บนเครื่อง PlayStation 2 และ GTA Vice City Stories ในปี 2006 บนเครื่อง PlayStation Portable หรือ PSP นั่นเองครับ โดยหลักฐานที่เราเห็นได้ชัดคือตัวหนังสือ Vice ที่ฉายขึ้นมาให้เราเห็น และภาพข่าวณจุดนี้ที่ยืนยันแล้วนะครับว่าสถานที่นี้คือ Vice City จริงๆ และอีกส่วนที่ผมมโนเอาเองนะครับ ก็คงจะเป็นโลโก้ของ GTA 6 ที่คำว่า VI ก็ยังไปพ้องกับคำว่า Vice เช่นกันครับ เรื่องที่ 2 ที่เราได้ทราบคือฉากต้นของตัวอย่างนี้ ปรากฏให้เห็นบรรยากาศเมืองยามเย็น แสงสีชมพูสดใส ตัดกับภาพที่เราได้เห็นตรงหน้ากับทัณฑสถานในเกมนี้ครับ และตัวละครแรกที่เราได้พบก็คือหนึ่งในตัวละครเอกของเราในภาคนี้ ซึ่งเธอคือผู้หญิงนามลูเซีย โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้ถามเธอว่าลูเซีย เธอรู้หรือเปล่าว่าทำไมเธอถึงได้มาติดคุกแบบนี้ ลูเซียตอบด้วยความกวนตีนกลับไปว่า ปีชงละมั้ง โดยลูเซียก็จะมีคู่หูที่คาดว่าน่าจะเป็นสามีของเธอ ซึ่งเขามีชื่อว่าเจสัน โดยทั้งคู่ดูจะมีความสัมพันธ์อันดี และทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อก่ออาชญากรรมอีกด้วยครับ ในเรื่องที่ 3 ตัวเมือง Vice City นั้นเป็นสถานที่ที่อ้างอิงมาจากไมอามี่ซึ่งเป็นมหานครที่มีที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐฟลอริดา ซึ่งเป็นสถานที่ที่ติดชายหาดอันงดงาม ซึ่งเต็มไปด้วยผู้คนที่มักจะออกมาอาบแดดแบบฉ่ำๆครับ และปาร์ตี้ ภาพจำเหล่านี้อาจจะคุ้นเคยใน GTA ภาค Vice City และ Vice City Stories กันบ้างไปแล้ว แต่ในภาคนี้ก็ได้ถูกยกระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง ให้ทุกคนทุกที่สมจริงและมีชีวิตชีวามากขึ้นไปด้วยนั่นเองครับ และอย่างที่ทุกๆคนรู้นะครับว่าวันอันปกติในฟลอริดาคุณจะต้องเจอเข้ากับอะไรครับ <laughs> เฮ้ยนี่เดี๋ยวมันเป็นวันปกติในพิจิตรกันนะ เรื่องต่อมาเรื่องที่ 4 ระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กใหม่ โดยระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กใหม่นี้อาจจะมีบทบาทในโลกของ GTA 6 ที่ผมต้องออกตัวก่อนนะครับว่า คาดว่าน่าจะมีบทบาท นั่นก็คือคลิปข่าวสั้น หรือคลิป short ที่จะ feed สถานการณ์ต่างๆใน Vice City อาทิเช่น feed ที่เราได้เห็นภาพเหล่านี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ใน GTA 5 ก็จะมีอะไรที่คล้ายๆกันมา แต่มาในรูปแบบของเว็บข่าว หรือเว็บไซต์ขายสินค้าต่างๆ ในสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองครับ โดยโซเชียลเน็ตเวิร์กนี้ก็อาจจะมีผลต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ไปจนถึงการมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งที่เราทำอยู่ก็เป็นได้ เช่นถ้าเราไปทำอะไรวายป่วงไว้ในเกม ก็อาจจะมีคนแอบถ่ายวิดีโอสั้นของวีรกรรมของเราเอาไปลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เป็นได้ครับ เวลาเราเปิดมือถือเพื่อเช็คข่าว เราก็อาจจะได้เห็นคลิปป่วนๆของเราในวิดีโอนั้นก็เป็นได้ ก็ถ้าใครทำอะไรไม่ดีไว้มันก็คงเก็บเป็น digital footprint นั่นแหละครับ เหมือนในยุคนี้เลย ซึ่งจริงๆแล้วระบบการรายงานข่าวปัจจุบันทันด่วนไม่ได้เพิ่งมีมาเร็วๆนี้หรอกครับ เพราะมันมีมาตั้งแต่ภาคเก่าๆแล้ว แต่จะมาในรูปแบบของ Hot News หรือข่าวด่วนที่จะรายงานในสถานการณ์ต่างๆ สถานการณ์ป่วนๆที่เราไปเกาะเอาไว้ในวิทยุนั่นแหละครับ เรื่องที่ 5 ในภาคนี้เราจะได้พบกับกลุ่มก้อนของชาวแก๊งที่จะมีมาให้เราได้เข้าร่วมหรือไม่ อันนี้ผมไม่ทราบ แต่จุดที่น่าสนใจคือ ในแต่ละแก๊งก็จะมีกิจกรรม หรือธีมของชาวแก๊งแตกต่างกันออกไป โดยในตัวอย่างนี้ก็จะมีทั้งแก๊งเด็กแว้นที่จะออกขี่มอไซค์ท่องราตรี หรือแก๊งนี้ที่จะออกไปในแนวแต่งรถอะครับ รถล้อโตๆทรงสูงๆตามสไตล์ของจิ๊กโก๋อเมริกัน ส่วนแก๊งนี้มาแปลกครับ แก๊งลุยโคลน ผมจินตนาการไม่ออกเลยครับว่าจะเป็นแก๊งที่มาในโทนแบบไหน อาจจะเป็นแก๊งสายขับรถวิบาก 4x4 หรืออาจจะเป็นพวกออกทริปไม่อาบน้ำ อันนี้มันก็สุดแท้แต่ Rockstar แล้วล่ะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายกับตัวอย่างของ GTA 6 นี้ คือในส่วนของแผนที่ ซึ่งมีรายละเอียดในแต่ละจุดค่อนข้างสูงอย่างมากเลยครับ ส่วนตัวมีจุดที่ผมสนใจอยู่ 2-3 จุดนั่นคือ จุดแรกคือไนท์คลับครับ ที่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่านี่คือไนท์คลับแรกในชีวิตของเราที่เคยไปกันแน่ๆ และมันก็จะได้ถูกยกระดับทั้งงานภาพ รายละเอียด ตลอดไปจนถึงกิจกรรมที่ทำให้เราหวาดเสียวมากกว่าครั้งก่อนในปี 2002 อย่างแน่นอนเลยครับ และแน่นอนผมคาดว่าในภาคนี้จะยกระดับกิจกรรมปาร์ตี้อันสุดเหวี่ยงให้ผู้เล่นได้เผชิญกับพายุความเบิ่มเบิ่มอะครับ และความแซ่บในภาคนี้อย่างจุใจ ทั้งปาร์ตี้ริมสระ ริมถนน ไปจนถึงริมชายหาด มันก็อาจจะทำให้คุณเสียเวลาไปกับการเดินเล่นริมหาด ได้นานแสนนานเลยแหละครับ แหมนี่มันทางของเพจ Yarkdoonung X จะเล่นเกมชัดๆเลยดีกว่า ในจุดต่อมาคือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยสัตว์ครับ และหลังจาก GTA 5 ที่ทุกคนคงทราบกันดีนะครับว่า ในภาคนั้นมีระบบหนึ่งที่จะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ล่าสัตว์ เช่นกวาง หมี เสือ และในภาคนี้ผมก็คาดว่า GTA 6 ก็ยังโอบรับเอาระบบนี้กลับมาเช่นเคย จากที่ที่เราได้เห็นจากจระเข้ที่ปรากฏในตัวอย่างนี้ถึง 2 ครั้ง หรือแม้กระทั่งนกฟลามิงโกที่อยู่ในบึงแห่งนี้ ซึ่งผมคงต้องเท้าความก่อนนะครับว่าใน GTA Vice City นั้น แต่ก่อนไม่มีแผนที่ที่เป็นส่วนป่า หรือธรรมชาติเลยแม้แต่น้อยครับ จะมีใกล้เคียงที่สุดก็คงจะเป็นเขตชายหาดทะเล แต่ในภาคนี้ผมคาดว่าน่าจะมีการขยายสเกลของเกาะ หรือมีการเชื่อมเกาะทั้งสองเกาะเพิ่มเข้ามาอย่างแน่นอนครับ ในส่วนสุดท้ายคือเรื่องของยานพาหนะครับ จะเป็น GTA ได้ยังไงถ้าในเกมนี้ไม่มียานพาหนะเลยจริงไหมครับ และเช่นเคยครับ ในเกมนี้จะมียานพาหนะมาให้คุณได้เลือกสรรอย่างจุใจแน่นอน ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์ เรือ ไปจนถึงเครื่องบิน ซึ่งในตัวอย่างนี้มียานพาหนะชนิดหนึ่งที่สะดุดตาผมเป็นที่สุด และนั่นก็คือ รถสะเทือนน้ำสะเทือนบก ที่เคยปรากฏในภาค Vice City ก็ยังคงกลับมาให้เราได้เล่นอีกเช่นเคย อย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือ 6 สิ่งที่ผมพบใน GTA 6 ที่ผมเอามาฝากกันในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมเชื่อว่ายังมีรายละเอียดอีกมากมายที่รอให้เราได้ค้นพบค้นหากันในอนาคตอย่างแน่นอน โดย GTA 6 จะวางจำหน่ายในปี 2025 ถ้าไม่นับปีนี้เราก็คงต้องรอกันอีก 1 ปีเต็มๆ ไม่แน่นะครับว่าเร็วๆนี้ หรือต้นปีหน้า เราอาจจะได้เห็นรายละเอียด gameplay เพิ่มเติมกันอย่างแน่นอนครับ ยังไงผมก็ต้องขอฝากทางช่อง Yarkdoonung X Yarklengame ทั้งบน YouTube และ Facebook เอาไว้ด้วย สัญญาว่าจะผลิตคอนเทนต์ดีๆ ออกมาให้ทุกคนได้ชม อยู่เรื่อยๆ แน่นอนครับ และตอนนี้ทางช่องก็มี Super Thanks แล้ว ถ้าคุณอยากจะสนับสนุนทางช่อง ก็สามารถส่งกำลังใจมาทางนี้ได้ ผมก็จะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับผม Hi น้องสาวสวยจังเลยครับ